แล้วแต่ละคนมีงานอดิเรกไหม นอกจากร้องเพลงเล่นดนตรีเนี่ย
นี่ครับเราก็ขายของวงเนี่ยครับ
ขายเสื้อพวกนี้นะ
ใครเป็นคนดีไซน์
พวกหมวกเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือจะบอกว่าอันนี้แต่ละชิ้นยังมีจำหน่ายอยู่เพิ่งเปิดจำหน่ายไปยกเว้นผ้าอันนี้หมดแล้วจริงๆหมดคือขายหมดเมื่อกี้นี้เลยก่อนเข้ารายการเลย
สีสวยมาก
ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่จากนี้เราก็จะไม่ผลิตซ้ำ
แล้วซื้อได้ทางไหนอะคะ
ก็จะเป็นทาง
Line My Shop
Line My Shop ของวงครับก็จะมีลิงก์อยู่ในเพจของวงสามารถกดเข้าไปก่อนดูกันได้ครับ
จะออกมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นอกจากเสื้อนี่ขออนุญาตเลยนอกจากเสื้อตอนนี้เราจะมี meeting ของวง ซึ่งเราทำกันมาเรื่อยๆ ตลอดมาอยู่แล้ว Retrospect แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเป็น meeting ที่เป็นก้าวเป็นสมาชิกของวง ก็คือเราจะไปเที่ยวกันที่ระยอง3 วัน 2 คืน ไปกินนอนอยู่ด้วยกันเลยกับแฟนๆเพลง ตอนนี้เปิดเขาได้รับจองที่นั่งกันแล้ว
อ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆ ได้ร่วมกันได้อยู่ด้วยกัน2 วัน3 คืน
กี่คนอ่ะกี่เข้าไปกี่คน
รับทั้งหมด 80 คนตอนนี้ไปได้ประมาณครึ่งทางละหวังว่าจองเข้ามาประมาณ 40 คน
ก็มีเล่นดนตรีไหมหรือว่าแค่ meeting
มีอะคูสติกด้วยเล่นอะคูสติกโชว์ด้วย
อย่างก้าวมาอยู่ Retrospect วากได้ไหมคะ
อ๋อครับก็พอได้ครับ
สอนพี่แจ๊ดกับน้ำหม่ำวากหน่อยได้
อะไรอยู่ในปากวะ
แจ๊ดลองดิ
ผมว่ามั่วๆไม่ได้
เป็นโคตรซิ่งแจ๊ด
วาก
เป็นโคตรซิ่ง
เพลงโคตรซิ่ง
น้องเคนมาก่อน
ไปเฮ้ยกำลังเย็นแล้วกำลังเย็นแล้ว
ไม่ได้แสบคอ
มันมีทริค
ยังไงช่วยยังไง
มันเหมือนอยู่ในลำคอนะ
มันก็จริงๆมันก็จะมีหลายแบบครับแต่ของผมก็จะเป็นวิธีที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆสะอึกเข้าไปก่อนครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าวักเข้าวักออกใช่ไหม
ใช่มันก็มีหลายวิธีแบบ
เมื่อกี้ที่ว่างวักเข้าหรือวักออก
เข้าไปครับ
ขอวักออกดิขอวักออกดิ
มันก็จะแบบอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมก็จะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เราไม่ได้ถนัดนะครับใช่
เฮ้ย
ขอวักในห้องน้ำบ่อยไหม
ครับก็ย่อยอยู่นะครับ
บ่อยไหมคะ
ซ้อมในห้องน้ำ
จริงๆช่วงแรกๆที่เราเพิ่งทำเป็นใหม่ๆครับมันจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็เลยทำบ่อยๆครับผม ใช่ก็มีจิบ
ไปกินให้เสร็จไป เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ไปดูนะคนเยอะ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี่ว่าในห้องน้ำอะไรนะ
ใช่ครับก็ปกติผมว่าเด็กๆหลายคนหรือว่าแบบผู้ใหญ่เองก็ตามคือถ้าเราฝึก ในห้องน้ำอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวจริง ๆ มันทำให้เราแบบมีสมาธิด้วยนะ
เสียงมันได้ด้วยแหละนะ
แต่ผมรู้สึกว่ามันทำให้มั่นใจนะเพราะมีโค้ไงมัน
ใช่มันเหมือนมี reverb ในตัว
แล้วมันจะไม่รำคาญเสียงคนข้างบ้านอะไรพวกนี้เหรอ
อ๋อก็ไม่
ไม่ดังขนาดนั้น
ไม่ได้ดังขนาดนั้นใช่ไม่น่าได้ยิน
เบอร์เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่ก็น่าจะนั่งหน้าตู้กระจกแล้วก็พูดคนเดียว
เหรอทำยังไงสมมติเป็นกระจกอะวันเนี้ย อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าได้ใช้ในการทำงาน
กลัวคนจะรำคาญไง กลัวคนจะรำคาญถ้าเป็นหนังจริงไงแหยม
จริงๆแหยมน่าจะเป็น character นะ
ใช่แหยมมันจะพูดแบบนี้ไงแหยมจะพูดว่าไอ้มันโมเมนแน่เลยแบบนี้ตายบ่ได้แบบนี้นะไอ้บ่ได้ดอกแบบคือบ่คือดอก
จริงๆหนังแหยมจะเป็น character นี้
character นี้
แต่สุดท้ายก็ไม่เอาเพราะว่า
เดี๋ยวคนจะรำคาญ ถ้าเป็นหนังจริงมันชั่วโมงครึ่งคนจะรำคาญ
เพราะหน้ามันต้องใหญ่เต็มจอด้วยไหมเวลาพูดมันจะแบบ
เขาก็อยากคุยด้วยเขาไม่คุยกับเขา เก้าเอางี้ โชว์วักของตัวเองสัก
ได้ครับ
หนึ่งท่อน
ไปเลยไปแล้วเปล่า
ไม่ได้ผีเข้าไม่ได้ผีเข้า
เป็นเพลงใช่ไหมใช่มันจะมีท่อนนี้อยู่ใช่ครับผม
แล้วอันนี้ทำได้ไหมลองวักได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ลองดูนะ ตอนนี้หนึ่งลองตอนนี้หนึ่ง
เสียงเป็นตุ๊กตาผีเลย
หาไหนอะ ไม่เป็น
ทำไมดิ ไอ้แจ๊คว่าเหมือนลูกกอกไหม
เฮ้ยแต่ถ้าให้เขาตีกลองโชว์เนี่ย
โอ้โหทีเด็ดอยู่แล้ว
เฮ้ยปากก็โหดปากจริงๆเป็นคนปากดีมาก
ใช่
มันปากดีทางด้านกลองครับ
เวลาเขาทำเสียงกลองอ่ะ
ก่อนที่จะตีได้ส่วนมากจะท่องก่อนครับ
ท่องอะไร
เหมือนถ้าเกิดสมมุติเราท่องไม่ได้เราก็ตีไม่ได้เพราะเราจำไม่ได้ว่าเราตีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่น
โซโล่เลยโซโล่เลย
ยากที่สุดเลยกล้องเอาแบบเข้าหน้าตรงๆนี่เข้าหน้าตรงๆ
ลูกยายสุขครับเป็น feel สวยเยอะๆอย่างเงี้ยนะ
ตึกคืออะไรตึกคืออะไร
กระเดื่อง
กระเดื่อง
เอาใหม่นะครับ
เอาใหม่
ตึกตั้งตึกตั้ง
ตึกตั้งคืออะไร
snare
snare
ตึกตั้งตึกตั้งตาตาตา
ตาตาตาคือ
แดงตัวสอนอปทุมเลย
วันนี้เราสนานมาก
ไอเวรไปเป็นข้างข่าวเลย
อ่ะฝากผลงานหน่อยครับ
สนุกจริงวันนี้
ฝากผลงานหน่อย
ผลงาน ครับผมก็ Retrospect นะครับก็เป็น line up ใหม่มีก้าวมาช่วยเสริมทัพของวงเรานะครับก็เราออก ผลงานไปแล้ว2เพลงแบบ Afterlife กับ Afterlife หรือว่าชีวิตหลังความตายนะครับชื่อภาษาไทยแล้วก็อยู่เพื่อจำนะครับเร็วๆนี้เราจะมีเพลงใหม่ออกมีผลงานใหม่ออกแล้วก็จะมีmerchandise ต่างๆรวมถึงอย่างที่บอกไปเรื่องของ meeting อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ
อ๋อ
พี่น็อตยังไม่ได้พูดเลย
ก็ฝากติดตามFacebook IG แล้วก็ TikTok ของวงนะครับ
ค่ะ
พูดอะไร
หน้าก้าวหน้าเหมือนตอนที่อยู่ม.4
ม.4 หน้าอย่างนี้เลยเหรอ
งั้นก็หมายความว่า
ก็คือ
อีกสักพักหนึ่งผมก็จะ
อีก10 ปีอีก15 ปีหน้าจะเหมือน
ผมก็จะยืนส่องกระจกแล้ว
ม.4 เป็นม.4
เหมือนเลยเหรอ
ใช่
แล้วลอกคราบกี่ครั้งถึงเป็นอย่างนี้
คนไม่ใช่คก
ขอทวน meeting อีกรอบ
วัน meeting จะเป็นช่วงตุลาคมวันที่ 4-6 ตุลาคมนะครับผมที่เราจะไป ร่วมสนุกกันที่ระยองนะครับ ยังไงสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Line My Shop ของวงเลยหรือว่าในหน้าเพจวงก็จะมีด้วย เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์อะไรในวงเรื่อยๆก็เข้าไปดูได้ใน Facebook Page ของวงครับ
ก็ฝากแบบว่าไปสนุกด้วยกันนะครับในคอนเสิร์ตต่างๆ
80 คน80 คนเท่านั้น
อันนี้หมายถึง meeting ครับใช่ครับแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าแบบว่า
ถ้ามีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนเชิญทุกคนก็ไปติดตามกันได้ใน Facebook
โทรไปเล่นเนี่ย
โทรสเปค
โทรไปเล่น
ไม่รู้ก็ไม่สะกิดใครเลย
ประมาณชั่วโมง15 นาทีครับ
ประมาณนี้เลยกี่เพลง
13 14 เพลงแล้วแต่วัน
4-6 ตุลานะคะไปร่วมสนุกกับ Retrospect ได้
แล้วแป้งฝุ่นรับงานอยู่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อรับอยู่ 2,500 ครับข้าวไม่ต้องเลี้ยงจะเอาไปกินเอง
มันแล้วแต่คนอ่ะ
จะพาไม่ต้องมาจำเดี๋ยวผมมาจำให้
อย่างเนี้ยเรียกเป็นขำ
ครับอ๋อเล่นเรียกเป็นฮา
เรียกเป็นฮา
สมมติเล่นฮาหนึ่งอันเท่าไหร่
100,000
จริงเหรอ
ใช่เล่น10 ฮากลับบ้านแล้ว
10 ฮาก็ล้านนึงอะดิ
ใช่
เมาเนี่ย
เมานี่ ไม่เมาจะพูดเลย ไม่หาเรื่องนะ เฮ้ยฝากขี่ปากไว้ไหน
กิดด้วยนะ
ไม่ดุอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ฝากผลงานของ Retrospect ไว้ด้วยนะครับผม
นะคะวันนี้สนุกสนานมากเลยขอบคุณ Retrospect มาก
ขอบคุณครับ ช่วงหน้าหม่ำ แจ๊ส SHOW ครับเป็นอะไร รอสักครู่ครับ